อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อนะครับทุกท่านก็มาพบกันเนาะในช่วงตอนบรรยากาศก็ฝนตกเนาะตอนนี้ก็ปล่อยๆนะครับ ก็พอให้ เปียกๆแฉะๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับตกไม่แรงหรอกนะครับ บ้านไหนนะครับจังหวัดไหนตกนะครับคอมเมนต์บอกแอดได้เลยนะครับทุกท่านนะไฮไลท์ของเรานะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของคนไทยบ้านของแท้นะครับชุดสรุปนะครับ2ตัวและ3ตัวบนล่างจากแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับซื้อหวยยังโยมนะครับจากเขากรวดเป็นปักหลักหน่วยบนรวมไปถึงคู่โต๊ดบนยายผาสวรรค์บรรเลงเลขด้วยนะครับ เอาละนะครับก่อนที่จะไปดูเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละนะครับผมเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับผม มาเริ่มต้นที่เลขดับกันก่อนเลยนะครับสำหรับสายเลขดับนะครับ แนวทางนี้จะเป็นดับหลักร้อยมะแมราศีกันนะครับ ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่แอดจะแนะนำให้เลยนะครับสายเลขดับห้ามพลาดสำหรับงวดที่ผ่านมานี้นะครับก็ดับให้มาที่9นะครับเป็นดับหลักร้อยบนนะครับก็ออกมา453ก็ผ่านนะครับงวดใหม่ล่าสุดนะครับให้มาที่เลข6นะครับเลขดับหลักร้อยมะเมราศีกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อที่ใบนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของ แต้มล่างนะครับแอดมุกแล้วก็แอดซีดาแอดซีดาเนาะที่ จับชนกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้ชนไปที่เลข2เนาะแต้มรวมล่างคือเลข2นะครับเข้า2เพราะว่าเลขท้าย2ตัวล่างเนี่ยออกมาที่1 1รวมแล้วได้เลข2นะครับ1บวก1เท่ากับ2เนาะ นะครับเข้าแต้มล่างคือ2นะครับมาดูงวดใหม่นะครับก็แต้มล่างแอดมุกคือเลข1 2 4 6 7และ9เนาะดูไปพร้อมๆกันนะครับส่วนเด่นแต้มรวมล่างของแอดสีดานะครับให้มาที่เลข1 2 4 5 6 7และ9สำหรับทั้ง2ท่านนี้นะครับให้ชนไปที่เลข 1 2 4 6 7 และ 9 ทั้งหมดนะครับชนที่ 6 ตัวด้วยกันนะครับใครที่ติดตามนะครับแต้มล่างนะครับใครที่ขอเข้ามานะครับก็เก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณแนวทางของ แต้มล่างแอดมุกแล้วก็แอดสีดาด้วยนะครับส่วนใบนี้เป็นของแอดมุกเป็นสูตร10หน่วยบนล้านเปอร์เซ็นต์แต่งวดที่ผ่านมาก็ลงล่างซะงั้นเนาะคือ 1-1 นะครับก็ผิดสูตรเลยมาแก้ตัวใหม่งวดหน้าซึ่งในงวดนี้ ชนไปที่3นะครับชน3เนาะเป็น10หน่วยบนนะครับก็จะมีตั้งแต่39จนถึง63นะครับปักหลัก10ก็จะไปที่นะฮะ3 4 5และ6ปักหลักหน่วยไปที่9 0 1 2 3นะครับให้มาตามนี้จากแอดมุก อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตร ชุดสรุปล่างนะครับก็งวดที่ผ่านมาไม่รู้นะว่าให้เข้าไหมเนาะก็ต้องขออภัยที่เก็บข้อมูลนะครับไม่ครบด้วยนะครับ งวดใหม่นี้16สิงหาคมก็จะมีเลข06 25 27 36 56และ60นะครับเป็นเด่นเป็นชุดสรุปนะครับ2ตัวล่างแอดมุกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆสูตรจากแอดมุกด้วยนะครับ มาดูต่อที่ซองแดงนะครับซองแดงใบนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงนะครับเข้าที่53 2ตัวบนตรงเลยนะครับมาดูงวดใหม่เนาะนะครับสำหรับสายวิ่งนะฮะสั่งวิ่งมาที่เลข9นะครับวันที่16สิงหาคมนะครับวิ่งบนล่างมาที่เลข9นะครับ แล้วก็จะมีชุด3ตัวบนนะครับ2ชุดเน้นๆคือ791และ891 2ตัวนะครับมี91 92 97และ98นะครับของแอดซองแดงจัดให้แล้วนะครับ FC ใครที่ติดตามอยู่ก็เก็บเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ดูต่อที่ซื้อหวยยังโยมนะครับก็มาพบกันที่เณรน้อยรูปนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับงวดใหม่ล่าสุด16สิงหาคม ปล่อยมาที่ชุด3ตัวบน2ชุดนะครับก็จะมี715และ150นะครับ2ตัวนะครับทั้งบนทั้งล่างมี15 50และ04นะครับเอาละใครที่ติดตามนะครับก็ต้องเก็บเอาไว้เลยเนาะนะครับในงวดหน้าปังปังกันต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากซื้อหวยยังโยมด้วยนะครับ ดูต่อที่ใบนี้นะครับก็จะเป็นเด่นบนไม่ปักหลักนะครับของคนโคราชสำหรับใบนี้ก็ผิดพลาดเนาะก็เข้าเฉพาะ10หน่วยบนรูปมังกรนั้นแหละนะครับ มาแก้ตัวใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้เด่นบนคือ8 0และ2นะครับ8 0และ2นะครับใครที่ติดตามนะครับก็ต้องเซฟเอาไว้เลยเด้อนะครับในงวดนี้ก็อาจจะมานะครับ ไม่1ตัวก็2ตัวนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปเป็นของแรงใจเซียนนะครับจากแอดมุกเช่นกันนะครับก็มีบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามากันเนาะนะครับอย่างที่บอกเลย ใครอยากได้ของท่านไหนนะครับก็ คอมเมนต์บอกแอดได้เลยนะฮะถ้าแอดหาข้อมูลเจอแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้เนาะนะครับ สำหรับใบนี้เป็นของแรงใจเซียนนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ3งวดติดเลยนะครับอย่างงวดล่าสุดนะครับเข้าเลข3หลักหน่วย3ตัวบนนะครับงวดใหม่นี้ มาแล้วนะครับก็จะมี เด่นบนนะครับมา1ตัวคือ1กับ5นะครับ1กับ5นะครับ3ตัวบนประกอบไปด้วย713 219และ853 459นะครับสำหรับแรงใจเซียนนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลของแอดมุกด้วยนะครับ มาดูต่อนะครับชุดนี้ก็จะเป็นของจ่าเขากรวนนะครับเป็นสูตรปักหลักหน่วยบนจากแอดมุกเช่นกันเนาะนะครับสำหรับใบนี้นะครับก็ เข้านะครับก็ต่อเนื่องอยู่นะครับมีบางงวดที่หลุดบ้างเนาะนะครับก็เป็นธรรมดานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า3หลักหน่วยเต็มๆเลยเนาะนะครับตรงๆเต็มๆนะครับงวดใหม่ล่าสุดนี้16สิงหาคมนะครับก็จะมีเลข1 3 5 6และ7นะครับและที่เน้นหนักๆนะครับก็จะเป็นเลข1 6และ7เนาะ3ตัวเลยนะครับ ใครที่คอมเมนต์เข้ามากันเนาะนะครับก็อย่าลืมเซฟเอาไว้เลยนะครับกันพลาดเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ มาดูต่อที่ใบนี้นะครับก็จะเป็นของ110หน่วยนะครับทั้งบนทางล่างจากแอดเฮงเฮงนะครับก็มีสมาชิกบางท่านเนาะคอมเมนต์ขอกันเข้ามานะครับก็จัดให้เลยนะครับมาเริ่มที่หลักร้อยเนาะนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้นะงวดที่ผ่านมาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าให้เข้าทุกสูตรไหมเนาะก็ต้องขออภัยที่เก็บข้อมูลไม่ครบอีกด้วยนะครับ มาเริ่มที่หลักร้อยนะฮะก็จะมีเลข890124นะฮะ890124ต่อไปเป็นหลัก10บนนะครับก็จะมี5 6 9 0 2 3นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับให้มาเหมือนกันนะครับก็จะมีเลข7 9 0 1 4และก็6นะครับให้มาตามนี้จากแอดเฮงเฮงนะฮะ110หน่วยบน ต่อไปเลยนะฮะคิวของ 10 และก็หน่วยล่างนะครับก็มาเริ่มที่หลัก 10 ล่างกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็มีสมาชิกบางท่านนะครับก็คอมเมนต์เข้ามากันว่า หลัก 10 และหลักหน่วยล่างเนี่ยนะครับเข้านะแอดนะครับลงให้หน่อยนะครับก็จัดให้เลยนะครับ งวดนี้นะฮะมี 8 9 0 1 2 และ 6 เนาะเป็นหลัก 10 ล่างนะครับ ส่วนหน่วยล่างนะครับมี 9 1 2 3 6 และก็ 8 นะครับสมาชิกนะครับก็ เก็บเอาไว้ดูเลยเนาะนะครับบางท่านก็ จับคู่เป็นนะครับก็เก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทั้งบนทั้งล่างแอดเฮงๆด้วยนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็จะพามาดูที่เด่นล่างรูปแบบทุเรียนอาจารย์รัฐเกตแก้วสิรินะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาใบนี้เข้าเลข 1 ทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับส่วนใบนี้ก็เข้าเช่นกันนะครับเป็นหลักหน่วยล่างเนาะเข้าเลข 1 เต็มๆนะครับเอาละงวดใหม่ล่าสุดนี้ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด่นล่างรูปแบบทุเรียนนะครับก็จะมีเลข 1 3 7 และ 9 นะครับ4ตัวเนาะ4หลักนะครับมี 1 3 7 และ 9 ต่อไปเป็นหลักหน่วยล่างนะครับก็จะมีเลข 2 3 5 7 8 และ 9 นะครับ แอดก็จะแถมไปด้วยที่หลัก 10 ล่างเนาะสำหรับหลัก 10 ล่างงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ก็จะมี0นะครับ4 5 6 7 8นะครับให้มาตามนี้สมาชิกใครที่จดไม่ทันนะครับก็ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์รัฐเกตแก้วสิริทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ คิวต่อไปจะเป็นของอาจารย์ฟ้าดารินนะครับเป็นเด่นบนทุกๆหลัก นะครับท่านนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าให้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดเลย เด่นบน3ตัวงวดที่ผ่านมาเข้า3หลักหน่วยนะครับมาดูงวดใหม่16สิงหาคมจะมีเลข8 9และ0 8 9และ0นะครับเอาละใครที่ชื่นชอบผลงานของแอดฟ้าดารินนะครับก็เซฟเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ดูต่อที่แชมป์บนนะครับแชมป์บนนี้งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆและเข้าเลขเด่นด้วยนะครับคือเลข3หลักหน่วย3ตัวบนนะครับงวดใหม่ล่าสุดนะครับ16สิงหาคม66นะฮะเลขเด่นคือเลข2เลขรองคือเลข8นะครับเด่น2รอง8เนาะโอ้โหคล้องจองเลยนะครับใครที่ สายเลขเด่นหรือสายเลขวิ่งนะครับก็อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แชมป์บนด้วยนะครับ ต่อไปเป็นของมาครบ2ตัวล่างจาก อาจารย์อนุวัฒน์เรียนแจ้งนะครับสำหรับใบนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับหลุดนะมาแก้ตัวใหม่งวดหน้านะครับ16 สิงหาคมมาครบ2ตัวล่างจะมีเลข5 9 1 3 และ 4 5 9 1 3 4 นะครับใครที่ ยังติดตามข้อมูลอยู่เนาะนะครับงวดหน้าเต็มเต็มครบล่างเลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อนุวัฒน์เรียนแจ้งด้วยนะครับ พามาดูต่อก็จะเป็นของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับก็ หลายท่านเนาะก็อาจจะตามหาของเจ้านี้อยู่นะครับก็จัดให้แล้วตามคำขอนะครับ ว่าที่ผ่านมาครบ3ตัวบนเลยคือโต๊ด3 5 4นะครับเต็มเต็มเลยเนาะนะครับใครที่ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาดูงวดใหม่กันเลยนะครับมาเริ่มที่ชุดบนนะครับชุดบนมีชุด2ตัวบน เลขเด่นเนาะนะครับเลขเด่นฟัน4และฟัน5นะครับฟัน4ฟัน5นะครับ สองตัวบนมี04 45 15แล้วก็ชุดเด่นสุดๆจะมีเลข52 42 3ตัวบนมี4 5 4 2นะครับและชุดรอง3ตัวบนมี5 0 4 5 1 4 3 1 5และ352ต่อเป็นชุดล่างเนาะชุดล่างนี้ก็จะมี2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างจะมี53 52และก็85นะครับวิ่งล่างฟัน2และฟัน5นะครับ ชุดเน้นหนักๆไปที่02แล้วก็12เลยนะครับเอาละใครที่รอติดตามข้อมูลของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับชุดนี้คลิปนี้จัดให้ทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนางฟ้าน้อยด้วยนะครับ มาดูต่อนะครับชุดนี้ก็จะเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่นะฮะหลายท่านก็อาจจะตั้งหน้าตั้งตารอกันนะครับ เป็นเลขเด่นเนาะนะครับในคลิปนี้มาเฉพาะเลขเด่นนะครับส่วนชุดสรุปนั้นก็ยังไม่มานะครับก็รอไปก่อนนะครับเลขเด่นนะครับงวดที่ผ่านมา31กรกฎาคมเนาะนะครับให้มาที่เลขเด่น2และก็เด่น3นะครับก็ เข้าไปที่เลขเด่นหลักหน่วย 3 ตัวบนเนาะคือเลข 3 นะครับ มารับชมงวดใหม่นะครับ ในงวดนี้ก็ยังคงฟันธงเหมือนเดิมคือเลข 2 กับเลข 3 นะครับ ยังคงเลข 2 กับเลข 3 เนาะนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากจะรู้ว่าอาจารย์กรเนี่ยนะครับให้เลขชุดอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้นะครับ ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ของอาจารย์กรนะครับ มาแบ่งปันให้เนาะนะครับสำหรับนะครับลอตเตอรี่ของอาจารย์กรนะครับ ส่วนมากนะฮะหรือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชุด 5 ใบนะครับ หรือชุด 30 ล้านเนาะนะครับสำหรับนะครับก็จะมีเลขท้ายเนาะเลขท้ายนะฮะ ก็จะมี 925 นะครับ 924 นะฮะ 935 และ 934 นะครับ ก็เป็น ลอตเตอรี่ของอาจารย์กรเนาะนะครับ ใครที่นะฮะยัง ติดตามของอาจารย์กรอยู่เนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งเลขเด่นและก็เลขชุดจับคู่ 2 ตัวบนคือ 3553 นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ มาดูต่อที่ คู่โต๊ดบนนะครับจาก ยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับสำหรับใบนี้ก็เข้าจริงๆนะครับ คู่โต๊ดบนคือ 43 เนาะเข้าคู่โต๊ดบนคือหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ 43 นะให้ปักหมุดเลข 4 เนาะงวดที่ผ่านมาเต็มๆหลักร้อยนะครับรู้งวดใหม่นะครับ 16 สิงหาคมนะครับเขาบอกว่า ถ้าไม่มีอะไรพลาดนะครับคลาดเคลื่อนเนาะให้ปักหมุดไปที่เลข 1 นะครับ คู่โต๊ดจะมี 13 แล้วก็ 17 ไม่แน่นะครับ อาจจะมาตรงๆก็ได้นะครับ จากยายผาก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากยายผาคู่โต๊ดบนด้วยนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ จะพามารับชมที่คนไทยบ้านของแท้ 100% นะครับสำหรับใบนี้นะก็แอดได้ลงข้อมูลไว้ให้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้หรืองวดก่อนนะครับ ก็เข้าเต็มๆไปที่ตัวกลับ 2 ตัวบนเนาะคือ 35 นะครับ มาดูงวดใหม่นะครับ ในงวดนี้ใครที่ยังติดตามอยู่นะครับ 16 สิงหาคม 3 ตัวบนมีทั้งหมด 2 ชุดเน้นๆนะครับ มี 591 และ 905 นะครับ 2 ตัวจะมี 91 05 75 83 และ 80 จากคนไทยบ้านนะครับ ใครที่รออยู่นะเซฟเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ เอาละครับผมคลิปนี้นะฮะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ กดไลค์และกดแชร์ให้ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ทั้งปีเลยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าสวัสดีครับผม